แอฟ ทักษอรบริจาคข้าวสาร 10 ตันให้กับชาวบ้านที่ได้รับผลกระทบจากวิกฤตโควิด จากกรณีก่อนหน้านี้ทางด้านแอฟ ทักษอร ภักดิ์สุขเจริญ นั้นเจอดราม่าทัวร์ลงหนักได้เข้าไปคอมเมนต์ที่ใต้โพสต์ของไบร์ทพิชยทันขณะที่ทางด้านสรยุทธสุทัศนจินดาได้ร้องไห้กลางรายการหลังอ่านข่าวผู้ติดเชื้อโควิด -19 เสียชีวิตหลายรายในวันเดียว ซึ่งทางด้านแอฟ ทักษอรได้โพสต์อีโมจิเป็นรูปร้องไห้ และก็ทำเอาเกิดดราม่าอย่างหนักกลางอินสตาแกรมเมื่อมีชาวเน็ตเข้ามาต่อว่าแอฟ ทักษอรว่าอย่าเศร้าเลยคุณแอฟเศร้าแต่ใน IG แต่ในชีวิตจริงเหมือนจะเมินเฉยนะคะไม่ออกมาแสดงความคิดเห็นเลยขออภัยที่ถามถ้าแสดงออกแล้วขอโทษนะคะเคยชอบและติดตามมานานขอเลิกติดตามทุกช่องทางทุกรายการทุกสื่อที่คุณออกเปิดทีวีขอเปลี่ยนช่องเลิกซื้อของที่คุณเป็นพรีเซนเตอร์เสียงประชาชนอาจจะเล็กน้อยไม่กระทบคุณแต่เราก็อยากแสดงออกบ้างค่ะล่าสุดทางด้านแอฟ ทักษอรก็ไม่ได้นิ่งเฉยแต่อย่างใดเพราะเจ้าตัวได้ออกมาบริจาคสิ่งของให้กับผู้ที่เดือดร้อนพร้อมข้อความว่าแอฟและเพื่อนๆขอร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการช่วยเหลือผู้ที่ได้รับผลกระทบจากวิกฤตครั้งนี้ด้วยการมอบข้าวสารให้กับผู้ที่เดือดร้อนต้องกักตัวขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะขอให้ทุกคนปลอดภัยค่ะ